ปัญหาและอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายคนไม่ยอมลงมือทำ ทั้งที่มีเป้าหมาย มีจุดหมายอยากประสบความสำเร็จ กลัวว่าตัวเองจะไม่เก่ง แล้วก็ดูถูกตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ง่ายๆนะคะ วันนี้เรามาหาวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนเก่ง เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำได้ทุกคนค่ะ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำทุกอย่างได้อย่างที่คุณต้องการด้วยค่ะ เริ่มเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เขาบอกกันว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสังคมแบบไหน เราอยู่บ้านแบบไหน เราคบคนแบบไหน แล้วหนังสือที่เราอ่านเป็นแบบไหน นั่นไงคะ เขาให้ความสำคัญกับหนังสือที่อ่านด้วยนะคะ ก็คือดูที่ความใฝ่รู้ของเราค่ะ ถ้าเราไม่มีความรู้แล้วคิดว่าเราไม่เก่ง เราไม่เก่งเรื่องไหน เราก็ต้องอยากเก่งเรื่องนั้นให้มากขึ้นค่ะ ยิ่งเฉพาะเรารู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร ต้องการที่จะประสบความสำเร็จไปในทิศทางไหน มุมมองของธุรกิจการงานที่เราจะทำ ถ้าคิดว่ายังไม่เก่ง ก็ขวนขวาย หาความรู้ ใฝ่รู้ อยากรู้ทุกอย่าง ที่จะทำให้เราทำทุกอย่างที่เราต้องการได้ดียิ่งขึ้น มีความอยากรู้อยากเห็นค่ะ หนังสือที่หาอ่าน ก็เป็นหนังสือที่จะส่งเสริมให้เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นมากขึ้น ยิ่งคุณรู้ว่าคุณขาดสิ่งไหน คุณก็เติมลงไป ความรู้เรื่องราวที่ต้องการจะทราบ มีมากมายเต็มไปหมด มีทั้งคนสอน มีทั้งคนที่มาแบ่งปัน มีทั้งหนังสือให้อ่าน อยู่ที่ว่าคุณเตรียมตัวมากมายแค่ไหน ในการที่คุณอยากจะเป็นคนรู้จริงในเรื่องราวนั้นๆ ใฝ่รู้หมายถึงอยากรู้ อยากรู้หมายถึงเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นให้คุณเป็นคนรู้จริงในเรื่องที่คุณต้องการที่จะดำเนินการต่อไปค่ะ อย่าลืมว่าชีวิตเริ่มต้นได้จากการเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ หรือว่าเรารู้ว่าเรารู้ไม่มาก สิ่งที่เรารู้ว่าเรารู้แล้ว นั่นคือสิ่งที่ยังคงต้องเติมเสมอนะคะ ตอนนี้ความรู้มากมายมหาศาล ก็พัฒนาไปไม่หยุดยั้งเช่นกัน เพราะฉะนั้นห้ามหยุดเรียนรู้เด็ดขาดค่ะ อย่างที่สองนะคะ อยู่ใกล้กับคนสำเร็จค่ะ คบคนแบบไหนจะเป็นคนแบบนั้น อยู่ใกล้นักธุรกิจ คุณก็จะได้ยินเขาพูดคุยกันแต่เรื่องธุรกิจ อยู่ใกล้คนที่ทำสิ่งไหน เขาก็จะพูดสิ่งนั้นให้คุณฟัง อยู่ใกล้คนที่ไม่ทำอะไรเลย คุณก็จะไม่ทำอะไรเลยเช่นกัน เราต่างดึงดูดคนที่เหมือนกันเข้ามาหากัน เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้คนสำเร็จให้มากค่ะ คุณจะได้ซึมซับแต่เรื่องราวของความสำเร็จ เห็นหนทางของความสำเร็จ เห็นเส้นทางเดิน และจะเห็นว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคขวากหนามมากมายแค่ไหน คนสำเร็จเขาก็เดินทางไปเจอความสำเร็จของเขา และนั่นจะเป็นพลังมหาศาลที่จะขับเคลื่อนคุณไปได้ค่ะ เลือกคบคน เลือกฟังคน และเลือกที่จะอยู่ท่ามกลางคนที่คุณอยากเป็นค่ะ อย่างที่สาม เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ ชีวิตต้องมีเป้าหมาย เริ่มจากการตั้งเป้าหมายใหญ่เลยค่ะว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จแบบไหน แล้วซอยเป้าหมายนั้นให้เป็นเป้าหมายย่อยๆในแต่ละวัน ทำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้ประสบความสำเร็จในทุกวัน ทุกเรื่องทุกราว ถ้าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น แค่วันนี้ตั้งเป้าว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วหาหนังสืออ่าน หาบทความดีๆที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อเจอแล้ว เมื่อทำแล้ว นั่นคือคุณถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ทำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ให้ประสบความสำเร็จบ่อยๆ จะดึงดูดเรื่องราวใหญ่ๆ และประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้า เรื่องนี้สมองชอบค่ะ ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องฉลอง ปรับความรู้สึกของเราที่เราเคยรู้สึกท้อแท้ ไม่กล้าที่จะคิด ไม่กล้าที่จะฝัน เอาความฝันนั้นมาซอยย่อยให้เป็นเรื่องราวเล็กๆ แล้วคุณจะมีกำลังใจดีๆ แล้วสิ่งดีงามที่จะเข้ามาหาเราเล็กๆน้อยๆ จะทำให้เรามีกำลัง แล้วก็มีพลังใจในการที่จะทำให้เราสำเร็จได้ค่ะ ยิ้มรับกับทุกพลังความสำเร็จที่เข้ามานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คุณต้องมุ่งมั่นแล้วก็อดทน ความอดทน ต้องผสมความพยายามด้วย เรื่องราวดีๆไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวแน่นอน แต่ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ มีความพยายามไม่มีที่สิ้นสุด ความสำเร็จรอเราอยู่ตรงนั้น ทุกความมุ่งมั่นอดทนพยายาม แลกมาด้วยความเหนื่อย แลกมาด้วยความท้อในบางครั้ง แต่ปลายทางคือความสำเร็จที่หอมหวานอยู่ อดทนรอคอยให้ถึงวันนั้นนะคะ ต่อไปข้อห้า เป็นทัศนคติที่ดีที่ต้องมีค่ะ นั่นไงคะ แค่คุณคิดว่าคุณทำได้ แค่คุณคิดว่าคุณมองเห็นโอกาสดีๆที่รอคอยคุณอยู่ แล้วคุณคิดว่าคุณกำลังใฝ่รู้ ใฝ่เรียน กำลังคิดถึงสิ่งดีงามที่จะเกิดขึ้น นั่นคือทัศนคติในเชิงบวก ที่จะพาคุณไปเจอเรื่องราวดีๆ เพราะว่าความคิดเรากำลังนำไปสู่สิ่งที่คุณกำลังจะทำ และผลลัพธ์ดีๆ ก็กำลังจะตามมา ทุกอย่างเป็นกระบวนการทางความคิด เริ่มจากคุณคิดดี ทัศนคติเชิงบวก ไม่ทำให้คุณล้มเหลวแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้าย อย่ากลัว อย่ากลัวงานยาก ไม่มีอะไรยาก ถ้าเรารู้ว่าเราทำได้ ไม่มีอะไรง่าย ถ้าเราคิดว่าเราทำมันไม่ได้ งานยากและความท้าทายจะทำให้เราเติบโต และจะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต จากเดิมขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามากมายค่ะ ความยากที่เจอวิ่งเข้าหายิ่งเก่ง ความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิต จะทำให้คุณกล้า แกร่ง และจะทำให้คุณเจองานยากยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นหมายถึงความสำเร็จที่สูงขึ้นและสูงขึ้น อย่ากลัวกับสิ่งที่จะเจอค่ะ แค่เตรียมใจ เตรียมตัวให้พร้อม ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนเดิมไปสู่คนใหม่ เรื่องง่ายแค่นี้ เส้นทางแห่งความสำเร็จเป็นไปได้แน่นอนค่ะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนเดิม เรากำลังเป็นคนใหม่ ที่เจอทุกอย่างที่ขวางหน้าคุณกระโดดก้าวข้ามได้หมด พกพาความมั่นใจมหาศาลไว้กับตัวเอง แล้วนำพาไปทุกที่ เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน เราจะเป็นคนแบบนั้น ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราเป็นคนเก่ง เราก็คือคนเก่ง และเราก็จะเจอแต่เรื่องราวที่จะท้าทายให้ชีวิตเราต้องใช้ความเก่งของเรามากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเก่งมากกว่าที่คิด ความพยายามไม่เคยทำให้ความสำเร็จหายไปไหน คุณจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ดีขึ้นทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ